ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมโฟกวุฒิพัฒน์นะครับจะพามาดูที่ดินนะครับเนื้อที่ 4 ไร่โฉนดครุฑแดง ตั้งอยู่ที่ตำบลวังลึกอำเภอศรีสำโรงสุโขทัยนะครับ ติดถนนนะครับทางหลวงชนบทหมายเลข 4012 นะครับ เส้นวังลึกที่จะทะลุไปบ้านคลองด่านครับ ห่างจาก ตรงจุดแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับห่างตัวอำเภอศรีสำโรงในแค่ 6 กิโลเมตรครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 นาทีนะครับ เนื้อที่ดินนะครับจะติดถนนลาดยางเลยครับ มีไฟฟ้าพร้อม แล้วก็ลึกนะครับ ไปข้างหลังนะครับจนสุดต้นไม้ใหญ่ๆนะครับนี่ครับตรงปลายนี้นะครับ ส่วนทางลงจะอยู่ตรงนี้ที่ผมมอเตอร์ไซค์ลงไปจอด บรรยากาศดีใช้ได้ครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ดีอีกแปลงหนึ่งนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ